อันนี้ ซื้อมาจาก Lazada นะครับ การปัดน้ำฝน sapacwagon จากร้าน SRS Auto นะฮะ คือ Mitsubishi sapacwagon เนี่ยงานข้างสั้นเนี่ยเราซื้อทั่วไปได้นะฮะ มันจะ เป็นมาตรฐานแต่ข้างใหญ่เนี่ย ข้างยาวเนี่ย ให้ดูใกล้ๆไอ้นี่มันใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นผมสั่งซื้อมาจากร้าน SRS เนี่ยมันจะต้องใส่ได้มันจะต้องใหญ่ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่ง เดี๋ยวจะแกะดูอันนี้ก็คือถ่ายตอนแกะเลยนะ เขาบอกว่าถ้าแกะแล้วเปลี่ยนไม่ได้ แต่เราจะทำยังไงให้รู้ มันใส่ได้วะ มันโคตรแบบใจร้ายเลย ก็ แบบแรกก็แกะดูก่อนแล้วกันนะ แล้วมันก็แกะมาไม่ได้ไปใส่ๆอะไรนะ ก็ต้องแกะด้านใน นี่กล่องมีรอยเปิดมานะ มีรอยเปิดมานะครับกล่องมีรอยเปิดมานะนี่ฉีกต่างหากด้วย นี่แสดงว่าคุณขายให้คนอื่นมาก่อนผมนะ ขอดูก่อน แกนด้านหนึ่ง นี่ไม่รู้ยาวหรือสั้นนะแยกไม่ออกเดี๋ยวเอาออกมาก่อน โอเคนะ ไวเปอร์ M1 แพงมากนะพันกว่าอันนี้ไม่มีพลาสติกนะ มันไม่มีพลาสติกนะ นี่คือ ผมไม่รู้ว่าอะไรยังไง อันนี้ยังกันมาอยู่นะโอเคนะแต่ไม่มีพลาสติกนะ พลาสติกข้างใน อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นสั้น ดูจากทรงละ โอเคสั้นนะฮะ ดูหน้าตาแล้วเหมือนเป๊ะ ดูกิฟล็อกกัน ล็อก ทีนี้ประเด็นอยู่ที่อันใหญ่นี่แล้วล่ะกิฟมันจะต้องเท่ากัน ใหญ่กว่านะ นี่ฮะกิฟทางใหญ่กว่า โอเคนะเดี๋ยว ผมไม่ติดใจเล็กอ่ะอันใหญ่เนี่ย เดี๋ยวอันใหญ่เราจะมาลองเปลี่ยน นี่ดูจากรูปดูจากนี่ก่อนเนาะเท่ากัน เท่ากันไหม โอเคใหญ่นะใหญ่ ขอกดถ่ายรูป ถือว่าใหญ่นะ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันดู ก็ ถ้าเปลี่ยนแล้วลงล็อกปุ๊บเลยก็จบ ที่ผ่านมาคือยังหาไม่ได้ที่ผ่านมาต้องมานั่งเปลี่ยนยางเอง ซื้อศูนย์ก็ไม่รู้ราคานี้ป่ะ1,000เนี่ยนะต้องมานั่งเปลี่ยนยางเองซึ่งไม่ work ชีวิตเราจะไปแนบกับ นะ โอเค นะ ใส่ พี่ดูมันเห็นอยู่น่าจะเห็นอยู่นะ โอเค นิดนึง นี่ได้ ใส่ถูกด้าน ทำไมมันไม่มีเหลี่ยมแล้ว เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยโคตรงงเลยก็ใส่ไม่รู้กี่ครั้งก็งง ใส่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะมาบล็อกที่เรา ไม่ได้อย่างเงี้ย ไงวะ นั่นนะ นี่ โอเค กลับหัวอย่างงี้ แล้วก็ นี่เข้า งงอยู่นี่แหละ โอเคใส่ได้นะครับ จบนะฮะอันนี้อันใหญ่ใส่ได้ ต่อไปอันเล็กก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เอาถ่ายกันให้จบแล้วกันไหนๆ ใครที่มีปัญหา เรื่องซื้อ ที่ปัดน้ำฝนนะฮะเปลี่ยนยางแล้วมันไม่ work ก็1,100ครับ 1,100 บาท เตรียมไว้นะฮะ 1,100 บาทสำหรับ ที่ปัดน้ำฝนแบบตรงรุ่น แท้หรือเทียมไม่รู้นะไม่มีชื่อมิตซูอะไรบอกแต่ว่าเขาทำมาหัวเล็กหัวใหญ่ให้เราใช้ได้ อันนี้เก็บเป็นอะไรไปอนาคต ใช้ได้แต่ว่า ไม่ smooth อันตรายมากเมื่อวานโดนฝนหนักไปนะ ไม่คุ้มเสี่ยง โอเคนะ ใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บ ลงช่วย <laughs> ที่ใส่ที่ใส่น้ำฝนเนี่ยใส่มันชาติหนึ่งเราใส่กันทีหนึ่งนะมันก็ไม่ได้จำ โอเคเนาะ ปกติก็ถือว่าผ่านนะใช้ได้ถอดยางครับ ก็จบคลิป นี่นะฮะ มิตซูบิชิ สเปซวากอน ซื้อจากร้าน เดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ให้